สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมนต์รักพระบ้าน EP ที่ 15 นะคะ ราคาเปิดวันนี้นะคะอยู่ที่300บาททุกรายการค่ะพี่ๆค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าจัดส่งของเราค่ะอยู่ที่50บาทนะคะพี่ๆคนไหนนะคะที่เข้ามาชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อของมนต์รักพระบ้านนะคะพี่ๆนี่ค่ะ พี่ๆสามารถโทรนะคะ 0808518529 ได้นะคะพี่ๆ ส่วน ID Line นะคะก็จะเป็น mild_6947 นะคะ ตามนี้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกของเรานะคะพี่ๆค่ะ รายการแรกของเราวันนี้ค่ะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆ ขออนุญาตซูมให้พี่ๆนะคะ เห็นชัดๆเนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะพี่ๆ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะพี่ๆ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ เป็นด้านหลังเป็นยันนะคะพี่ๆ ของท่านเลย พี่ๆจะได้พร้อมกรอบเรซินนะคะ ใส่ๆไปเลย ค่ะ มาต่อกันรายการที่2นะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ วัดบูพารามนะคะ โอเคค่ะ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ ครบรอบ8ครบ8รอบนะพี่ๆนะ ถ้าไม่ผิดนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านหลังมียันนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ไปค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3ค่ะพี่ๆค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ๆนะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะพี่ๆ สวยเก่าเลยค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ภาพไม่ชัดนะคะ ขออภัยค่ะ แต่ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามได้นะพี่นะ มาค่ะ ต่อกันรายการที่4ค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อสดนะคะพี่ๆ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ มียันนะ เขียนที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะพี่ๆนะ แล้วก็เป็นวัดนะคะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ ภาพไม่ชัดน้องขออภัยนะคะพี่ๆ แต่จะพยายามถ่ายให้ชัดที่สุดนะ มาค่ะ ต่อกันที่รายการที่5นะคะพี่ๆ เป็นภาพถ่ายนะ หลวงพ่อทาบนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะ เป็นภาพถ่ายนะคะ ได้พร้อมกรอบเลย ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ไม่ทราบนะคะ น้องไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะพี่ๆต้องขออภัยนะคะ แต่พี่ๆจะได้ภาพไปแล้วก็มีกรอบให้ด้วยค่ะพี่ๆมาค่ะรายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่6ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ดูเก่าสวยโบราณเลยค่ะพี่ๆดูสวยเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะพี่ๆนะ สวยเลยค่ะโบราณเลย พี่ๆสนใจนะคะ สามารถโทรหรือแอดไลน์มาตามที่ น้องบอกข้างต้นได้นะคะ หรือว่าจะ ดูช่องทางการติดต่อได้ท้ายคลิปนะ มาต่อกันที่รายการที่7ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระขุนแผนพายคู่นะ อันนี้ของวัดบ้านกลางนะคะพี่ๆ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ได้องค์คู่เลย สวยๆค่ะพี่ๆ ต่อกันค่ะ รายการที่8นะคะพี่ๆค่ะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ วัดบางคลานนะพี่ๆนะอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ จอบเล็กนะคะ เหมาะสำหรับลูกๆหลานๆนะ พี่ๆสามารถเอาไปใส่ให้ ห้อยคอให้น้องๆได้เลยกำลังน่ารักค่ะ ไม่เกะกะแน่นอน น้ำหนักไม่เยอะเกินไปนะ กำลังพอดีเลยค่ะพี่ๆ มาต่อกันรายการที่9นะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทานะ วัดพะแนงแตกนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาต่อกันนะคะ เป็นรายการที่10นะคะพี่ๆค่ะ เป็นรูปหล่อพระ ไพลีพินาศนะ วัดบรมนิเวศนะคะพี่ ถ้าผิดนะคะ น้องขออภัยนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ สวยๆเก่าๆโบราณเลยค่ะพี่ๆค่ะ ดูสวยนะคะ ดูแพงมาก ถ้าพี่ๆนะคะ เห็นแล้วสนใจ ก็ทักมานะคะ หรือว่าโทรมาได้นะคะ มาต่อกันรายการที่11ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเขี้ยวแกะนะ เป็นเขี้ยวแกะรูปสิงห์นะคะพี่ๆค่ะ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ แต่พี่ๆจะได้พร้อมกรอบไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ได้พร้อมกรอบเรซินไปเลยนะคะพี่ๆ มาค่ะต่อกันรายการที่12นะคะพี่ๆค่ะ เป็นพระมเหสวนเนาะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆจะได้พร้อมกรอบนะสแตนเลสนะคะพี่ๆสวยๆเลยยังกิ๊กๆอยู่เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่13นะคะพระลีลาเม็ดขนุนนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะมีปิดทองด้วยมีทองนะคะพี่ๆรอบเลยด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ โอเค นี่ค่ะพี่ๆมาต่อกันที่รายการที่14นะคะพี่ๆหลวงพ่อพรหมนะวัดช่องแคค่ะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ดูสวยค่ะพี่ๆค่ะสวยมากนะคะภาพไม่ชัดนะคะน้องขออภัยค่ะพี่ๆแต่พยายามถ่ายให้เห็นชัดที่สุดแล้วนะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะอยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะส่งรูปภาพให้พี่ๆได้ชมนะ พี่ๆแค่บอก EP แล้วก็รายการที่พี่ๆสนใจนะคะ รายการที่15ค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะ อันนี้จะเป็นเหรียญค่ะพี่ๆค่ะเนื้อเปียกทองนะพี่ๆนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆราคาเพียงแค่300บาทนะคะพี่ๆค่ะสวยทุกรายการอย่างนี้เลย มาค่ะต่อกันที่รายการที่16นะคะพี่ๆค่ะเป็นพระนางพญานะ ขออภัยนะคะพี่ๆค่ะเมื่อกี้ไฟดับเนาะอันนี้เป็นรายการที่16นะคะพี่ๆค่ะเป็นพระนางพญานะคะ โอเคค่ะอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ มาต่อกันรายการที่17นะคะพี่ๆค่ะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะ องค์สวยเลยค่ะพี่ๆค่ะดูเก่าดูถูกการใช้งานแต่ยังสวยอยู่นะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ มาต่อกันรายการที่18นะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะ อายุ82นะคะพี่ๆค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะ น้องพยายามถ่ายให้ชัดที่สุดนะคะและถ้าเกิดพี่ๆสนใจพี่ๆสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมานะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังมียันของท่านนะคะพี่ๆค่ะพ.ศ. 2511นะ นี่ค่ะ มาต่อกันค่ะรายการที่19นะคะพี่ๆเป็นอุปคุตถือบัวนะพี่ๆนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้มีตรงฐานนะคะ นี่ค่ะ มาต่อกันรายการที่ 20 นะคะพี่ๆค่ะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆ ดูเก่าดูสวยดูโบราณค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆสนใจนะคะ สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ แค่พี่ๆบอกรายการแล้วก็ EP นะคะ ว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ มาค่ะต่อกันรายการที่ 10ขออภัยค่ะ รายการที่ 21 นะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่ๆนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะ ได้พร้อมกรอบเรซินไปเลย อันนี้ด้านหลังนะคะพี่ๆ ด้านหลังเป็น หลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะ สวยค่ะ เป็นเนื้อทองแดง นะคะพี่ๆ ถ้าผิดพลาดนะคะ น้องขออภัยนะ มาค่ะต่อกันรายการที่ 22 ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะพี่ๆ องค์เล็กน่ารักค่ะพี่ๆค่ะสำหรับลูกๆขออภัยค่ะสำหรับลูกๆหลานๆนะพี่ๆนะ นี่ค่ะ ได้พร้อมกรอบไปด้วยเลยค่ะ พร้อม ห้อยคอได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มาต่อกันรายการที่ 23 นะคะพี่ๆค่ะ เป็น เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะ ได้พร้อมกรอบเรซินไปเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะ ยังสวยยังใสอยู่เลย สวยๆนะคะพี่ๆ มาค่ะต่อกันรายการที่ 24 นะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นกิ่งนะคะพี่ๆ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะ ขออภัยค่ะ แต่สวยโบราณนะคะ แต่พี่ๆสนใจนะคะ ก็สามารถบอก EP แล้วก็บอกรายการได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะพี่ๆ ยังสวยนะคะ ดูเก่าดูโบราณเลย ดูสวยเลยค่ะพี่ๆ มาต่อกันรายการที่ 25 นะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ด้านหลังมียันนะ ยันของท่านแล้วก็เขียนที่ระลึกนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ มีบทสวดนะตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าเลย มาต่อกันรายการที่ 26 นะคะพี่ๆ อันนี้จะเป็นนางกำแพงกีบบัวนะ ได้พร้อมกรอบสีทองเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยค่ะ พร้อมเก็บพร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นด้านหลังนะ เพียงราคา300บาทนะคะพี่ๆค่ะทุกรายการเลยวันนี้ มาต่อกันรายการที่27ค่ะพี่ๆค่ะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะพี่ๆสวยๆเลยค่ะพร้อมกรอบนะคะสีดำ สีดำสีเทานะคะพี่ๆสวยๆเลยเพียงแค่300บาทพี่ได้ขนาดนี้คุ้มนะคะบอกเลยค่ะ ดูเก่าดูสวยนะคะ มาต่อกันค่ะรายการที่28นะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะพี่ๆนะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะเป็นเนื้อเปียกทองนะพี่ๆนะ องค์สีทองเลยนี้จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ มาค่ะต่อกันรายการที่29นะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดขออภัยค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆค่ะขออภัยนิดนึงนะรายการที่29ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะพี่ๆดูเก่าดูสวยดูโบราณเลยนะพี่นะดูสวยเลย อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะมาต่อกันรายการที่30นะคะพี่ๆค่ะรูปหล่อพระชัยวัฒน์นะอุ๊ยขออภัยค่ะพี่ๆ อันนี้เป็นรูปหล่อพระชัยวัฒน์นะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ ดูสวยดูเก่าโบราณเลยนะพี่นะ สนใจนะคะองค์เพียงองค์ละแค่300บาทนะคะพี่ๆได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ มาต่อกันรายการที่31นะคะพี่ๆค่ะเป็นพระซุ้มกอนะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะพี่ๆ พี่ๆจะได้พร้อมกรอบฝังเพชรนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนี่จะเป็นด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะสวยๆนะคะได้พร้อมกรอบเลยเป็นซุ้มกอนะ นี่ค่ะ มาค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดคง ขออภัยค่ะวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะ โอเคนี่ค่ะพี่ๆค่ะมีกรอบให้นะ แล้วก็มีของของท่านนะคะพี่ๆสวยนะ เนื้อเปียกท้องด้วยค่ะพี่ๆนี่จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี้เหมือนจะมีหนุมานนะพี่ๆนะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ได้พร้อมกรอบเลยนะ นี่ค่ะพร้อมเก็บพร้อมบูชานะคะ จบกันแล้วค่ะพี่ๆค่ะ32รายการค่ะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆสนใจนะคะพี่ๆสามารถ แอดไลน์หรือว่าโทรเบอร์ 0808518529 นะคะส่วน ID Line นะคะจะเป็น mild_6947 นะพี่ๆนะ นี่ค่ะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะเพียงบอก EP แล้วก็รายการนะคะว่าพี่สนใจรายการใดนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะบอก สำหรับวันนี้นะคะมนต์รักพระบ้านนะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ